คนเกิดวันไหนนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้ที่มีเกณฑ์จะรวย มีเกณฑ์จะมีโชค มีเกณฑ์จะปัง มีเกณฑ์จะถูกลอตเตอรี่ครับ คลิปนี้มีคำตอบให้ท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับฝากทุกท่านช่วยกด subscribe นะครับ กดติดตาม กดหัวใจ แล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยว่าท่านเกิดในวันอะไรด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ ฝากกดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้kritconfirm ทำคลิปในต่อๆไปนะครับ เอาละครับ วันนี้เรามาพูดถึงคนที่เกิดวันไหนนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้มีเกณฑ์จะมีโชค มีเกณฑ์รวย มีเกณฑ์ถูกลอตเตอรี่นะครับ วันแรกเลยคือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ วันที่ 2 เลยนะครับคือท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันที่ 3 เลยนะฮะคือท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ และวันที่4ครับคือท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ต้องบอกนะครับว่า 4 วันนี้เป็น 4 วันที่มาตรฐานดาวในจักรราศีนั้นดีมากๆเลยนะครับ อาทิตย์นั้นเนี่ยเป็นอุจจาวิราช หมายความว่าสูงส่งรองมาจากมหาอุดนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็วันจันทร์ได้ตำแหน่งเทวีโชค แค่ชื่อนี่ก็บอกแล้วนะครับว่ามีเกณฑ์จะมีโชคจากผู้หญิงนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเองก็ยิ่งมีโชคเลยนะครับ ต่อมาเลยถ้าเกิดในวันศุกร์มาตรฐานดวงก็ถือว่าดีมากๆเลย รวมทั้งดาวเสาร์เองนะครับก็เป็นเกษตราธิบดีด้วย เพราะนั้นครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์วันจันทร์วันศุกร์และวันเสาร์มีเกณฑ์มีโชคในช่วงเดือนเมษายนนะครับ แต่ถ้าถามว่าเลขมงคลอะไรนะครับที่จะส่งผลในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับก็จะมีด้วยกันคือเลข 1 เลข 2 เลข 9 เลข 0 ครับ ต้องจับคู่กันไม่ว่าจะเป็น 1 2 1 9 1 0 2 9 2 1 2 0 9 2 9 1 9 0 0 9 0 1 0 2 เลขเหล่านี้ครับมีเกณฑ์นำโชคให้กับท่านนะครับ แต่ถ้าเสริมด้วยนาฬิกาข้อมือกฤษคอนเฟิร์มด้วยเนี่ยก็ต้องถือได้ว่าจะยิ่งเฮงเฮงปังปังเลยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ในข้อความทางเพจหมอกฤษคอนเฟิร์มดูดวงฟรีแก่ทุกท่าน หรือในเพจkritconfirm Watch นาฬิกานำโชคนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร CZ ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคล8ประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มี ดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับ และที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ 2,999 บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับ